ฝั่งก้าวไกลเองเขาก็ยังคงย้ำจุดยืนนะครับว่าต้องการตำแหน่งนี้เพื่อที่จะผลักดันกฎหมายก้าวหน้าที่เขาได้ร่างเอาไว้นะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางก้าวไกลก็ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
จุดยืนนะครับผ่านทางเพจ
ค่ะ
Facebook นะครับคุณผู้ชมพรรคก้าวไกลระบุว่าจะผลักดัน300นโยบายของก้าวไกลให้สำเร็จเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยช่องทางผลักดัน300นโยบายนอกจากจะใช้กลไกอำนาจบริหารผ่านการบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือว่า MOU อีกช่องทางหนึ่งก็คือการผลักดันนโยบายผ่านกลไกของนิติบัญญัติระบบรัฐสภาโดยผู้แทนราษฎรของพรรคจะเข้าไปในสภาเพื่อที่จะพิจารณากฎหมายแล้วก็ออกมาบังคับใช้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก้าวไกลเนี่ยเขามีร่างกฎหมายอย่างน้อย45ฉบับที่เตรียมจะยื่นต่อสภานะคะแบ่งเป็น8ด้านต่างๆก็คือกฎหมายการเมือง11ฉบับกฎหมายสิทธิเสรีภาพ8ฉบับกฎหมายปฏิรูปที่ดิน8ฉบับกฎหมายปฏิรูประบบบริหารราชการ6ฉบับกฎหมายบริการสาธารณะ4ฉบับกฎหมายเศรษฐกิจอีก4ฉบับและกฎหมายสิ่งแวดล้อมพร้อมกับกฎหมายแรงงานอีกอย่างละ2ฉบับรวมทั้งหมดนี้45ฉบับด้วยกันซึ่งพรรคก้าวไกลเขายืนยันตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยหรือเปล่าเขาบอกว่าเดินบนเส้นทางการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งหรืออำนาจ
ครับ
ย้ำนะไม่ได้เพื่อตำแหน่งนะแต่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงกฎหมายทั้ง45ฉบับนี้ที่มันจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้จริงแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยก็คือการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตตรงกับสโลแกนของพรรคด้วย
ใช่ครับทีนี้ฝั่งของเพื่อไทยล่ะว่ายังไงในเมื่อก้าวไกลเขาก็มีจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้นะครับต้องการตำแหน่งประธานสภาเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งบินไปพบคุณพ่อที่สิงคโปร์นะครับมีการเคลื่อนไหวผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ของพรรคเพื่อไทยออกแถลงการนะครับเนื้อหาครั้งนี้ หลายคนจับสังเกตว่าเอ๊ะมันต่างไปจากปกตินะ คือครั้งนี้เพื่อไทยเขาย้ำว่าประธานสภาควรจะผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จไม่ใช่ผลักดันวาระของพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้น ถ้าว่ากันง่ายๆก็คือว่าทุกพรรคก็จะมีกฎหมายที่อยากจะผลักดันออกมาเหมือนกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลผสมมีภารกิจสำคัญคือ MOU ร่วมกันซึ่งเซ็นไปแล้วไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพรรคไหนก็ต้องทำให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงเจรจาทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าการจัดสรรตำแหน่งจะต้องคำนึงถึงความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลักหากจะยกกรณีที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งชนะโหวตทั้งนายกแล้วก็ประธานสภามาโดยตลอดไม่มีพรรคอันดับ2ได้ นั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบเด็ดขาด
ค่ะ
ถ้าตีความจากประโยคนี้กำลังจะบอกทุกคนว่ารอบนี้ก้าวไกลชนะเพื่อไทยแค่10ที่นั่งนะอย่าลืมนะ
อื มๆๆๆ
กรณีนี้เราชนะมาด้วยกันก็ควรทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจหลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนมากดดันแต่ควรหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ ประเทศจึงจะได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
นี่
นี่ก็เป็นมุมมองจากแต่ละฝ่ายจากก้าวไกลกับเพื่อไทยแต่ก็ยังยืนยันนะคะคือทั้งสองฝ่ายแกนนำก็ยังยืนยันว่ายังพร้อมจะจับมือกันเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลแต่จะไปจัดสรรเก้าอี้กันยังไงเนี่ยทางเพื่อไทยบอกก็ยังไม่อยากถึงขั้นให้ต่างฝ่ายต่างส่งชื่อแล้วไปโหวตกันในสภา
ครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปตัดสินกันในสภาคือเรื่องแบบนี้มันควรจะคุยหลังบ้านแล้วจบก่อนที่จะเข้าสภา
นั่นน่ะสิ ใช่ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นนะคะเอานี้สลักแรกก่อนคือสลักเรื่องของเก้าอี้ประธานสภานะคะสลักต่อมาที่จะนำมาสู่รอยร้าวระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลหรือไม่ก็คือเรื่อง
ครับ
Advanced MOU ยังไม่จบนะคะ
ครับ
ศึกระหว่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วจากเพื่อไทยกับนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีจากไทยสร้างไทยที่ทางแดดดี้ปุ่นหรือผู้พันปุ่นเรียกร้องให้มีการเซ็น Advanced MOU คือไม่เรียกร้องหรอกถามว่าพร้อมจะเซ็นไหมแต่คุณหมอชลน่านไม่ตอบและมองว่าเสียมารยาทนะคะ
ครับ
เรื่องก็เหมือนจะจบเพราะว่าผู้พันปุ่นก็เหมือนจะขอโทษไปแล้ว
ใช่
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนกลางดึกเจ้าตัวได้มีการทวีตข้อความออกมาแบบนี้ดุเดือดเลยคุณผู้ชมภาษาพ่อขุนก็มางานนี้ค่ะ
ครับ
บอกว่าทางฝั่งของไทยสร้างไทย6เสียงผู้เชียร์พรรคฝ่ายประชาธิปไตยยิ่งกว่าเชียร์พรรคตัวเองมาตลอดพอออกมาพูดอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยรักกันมั่นกันแพ็กกันให้แน่นเท่านั้นแหละด่าว่าไม่มีมารยาทจะต่อยให้ไปพูดหลังบ้านห้ามออกสื่อไม่งั้น141ก็คือ141เสียงของเพื่อไทย
ครับ
จะทบทวนตัวเองทั้งที่ทางฝั่งของผู้พันปุ่นบอกว่าไม่ได้พูดเพื่อพรรคตัวเองสักนิดนี่นะคะก็ใช้ภาษาพ่อขุนล่ะนะแต่พอตัวเองอยากเป็นประธานสภาหมายถึงเพื่อไทยปล่อยลูกน้องออกมาโต้ผ่านสื่อพรึบเต็มฟีดทุกแพลตฟอร์มแย่งชิงตำแหน่งกันแบบไม่อายลุงทำไมไม่ถามหามารยาทบ้างอะ
โอ้โห
คำนี้เหมือนย้อนกลับไปที่คุณหมอชลน่านเต็มๆเพราะว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยพูดถึงเรื่องมารยาทกับทางผู้พันปุ่นในวันที่ไปยกไมค์ถามกลางสื่อมวลชน
ใช่ คือ
เรื่องเซ็น Advanced MOU
คุณหมอพูดคำว่าผู้พันปุ่นเสียมารยาท
นะคะทีนี้เอาอย่างนี้ค่ะในโพสต์ก็ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะว่าหมายถึงใครแต่เราก็ทราบกันดีว่าประเด็นความขัดแย้งมันเรื่องนี้โดยตรงเลยกับคุณหมอชลน่านทางเพื่อไทยใช่ไหมคะก็ต้องจับตาว่าเดี๋ยวเพื่อไทยเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวยังไงแต่ว่าเมื่อสักประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยผู้พันปุ่นเองก็ได้มีการทวีตตอบข้อมูลนักวิชาการนะคะแล้วก็ความในใจอย่างหนึ่งก็คือบอกว่ามีวัตถุประสงค์คืออยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยรักกันเห็นประโยชน์ส่วนรวมเยอะหน่อยประโยชน์ส่วนตัวและของพรรคเนี่ยน้อยหน่อยนะคะซึ่งตัวผู้พันปุ่นบอกว่าตัวเองก็ทำแบบนั้นมาตลอดทำให้คือทำให้คนอื่นไม่ได้ทำเอาคือไม่ได้ทำเพื่อเอาเพื่อตัวเอง
ครับ ครับ นะฮะ ผู้พันปุ่นนี่เป็นเลขาธิการของพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยนะฮะทีนี้ถามไปถึงหัวหน้าพรรคกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์จะว่ายังไงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของผู้พันปุ่นในครั้งนี้เมื่อวานนี้นะครับคุณหญิงเองก็ออกมาทวิตข้อความเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเอาดูข้อความของคุณหญิงสุดารัตน์กันหน่อยนะฮะคุณหญิงบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าไทยสร้างไทยจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาลเราขอเพียงให้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกพรรคจับมือกันให้แน่นด้วยความจริงใจเพื่อเอาชนะเผด็จการในครั้งนี้ให้สำเร็จก่อนแล้วก็ติดแฮชแท็กประธานสภานอกจากนี้ครับคุณหญิงมีการตอบคำถามชาวเน็ตนะครับชาวเน็ตเนี่ยมาถามว่าคุณหญิงอยากจะต่อรองเอาตำแหน่งประธานสภาบ้างไหมครับ
ค่ะ
คุณหญิงตอบสั้นๆแบบชัดเจนไม่ค่ะ แค่นี้เลย
นี่ที่เราใส่กรอบมาให้ดู
นี่ คุณหญิงชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาตำแหน่งนี้ค่ะ
ไม่เอาค่ะนะคะ แล้วก็จริงๆคุณหญิงก็น่าจะเป็นคนกลางแหละเดี๋ยวท่านก็คงจะต้องช่วยพูดให้แต่ละฝ่ายเย็นลงนะ ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในพรรคร่วมรัฐบาลท่านหนึ่งใช่ไหมคะ อีกสายคือทางฝั่งนักวิชาการบ้างว่าอ่ะงั้นตกลงกันไม่ได้จะหาทางออกยังไงนี่นะคะ
ครับ
อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์บอกศึกชิงเก้าอี้ประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยก็เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งผู้ชี้ขาดการดำเนินงานในสภา และยังต้องทำหน้าที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมชื่อนายกรัฐมนตรีด้วย จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทั้งสองพรรคต่างก็อยากได้ตำแหน่งนี้ ทางออกที่ดีที่สุดที่ทั้งสองพรรคจะทำได้ก็คือหันหน้ามาเจรจาหาข้อยุติร่วมกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ปริญญาเสนอมา 3 ข้อแบบนี้นะคะ
ครับ
แนวทางแรกค่ะพรรคเพื่อไทยยอมให้พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาไป แล้วก็ไปแลกกับตำแหน่งอื่นซะ
อาจจะมีพวกครม.รัฐมนตรีหลายกระทรวงอะไรแบบนี้
เอากระทรวงเกรด A ไปอะไรต่างๆ 2. พรรคก้าวไกลยอมให้เพื่อไทยได้ตำแหน่งประธานสภาไป2ข้อแรกก็คือต่างฝ่ายต่างก็ถอยกันคนละก้าว
ถ้าเข้าแนวทางที่2นั่นหมายความว่าฝ่ายบริหารก็จะเป็นของก้าวไกลฝ่ายนิติบัญญัติก็จะเป็นของเพื่อไทย
ใช่ค่ะ ส่วนแนวทางที่3ดูต่อค่ะ
ครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆนะ
<laughs>
งั้นพรรคที่3ละกัน นะอย่างเช่นมีใครบ้างล่ะอาจารย์วันนอร์นายวันมูฮัมหมัดนอมาทาหัวหน้าพรรคประชาชาติก็เหมาะสมท่านก็เคยดำรงตำแหน่งนี้มา
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะหรือจะให้พรรคอื่นๆได้ไหมมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาแทนอ้าวฟังเสียงอาจารย์ปริญญากันหน่อยค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสองพรรคนี้จะมาแตกกันเพราะตำแหน่งประธานสภาผู้แทนเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เสียหายมากโดยเฉพาะยิ่งกับความคาดหวังของประชาชนเพราะสุดท้ายแล้วบทสรุปของประชาชนคือทั้งสองพรรคก็มีเหตุผลของแต่ละพรรคแต่บทสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนก็ได้ข้อสรุปว่ารู้สึกว่า แย่งตำแหน่งกัน คือมีคน ระแวงเพื่อไทยอยู่แล้ว นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมก้าวไกลถึงไม่อยากให้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไง เพราะมันมีข่าวสูตรอื่นอยู่ด้วยไง ซึ่งก้าวไกลเขาไม่มีสูตรอื่นนะครับ ก้าวไกลก็มีสูตรเดียว
นี่เป็นความเห็นของอาจารย์ปริญญาเท่านั้นนะครับถึงที่สุดแล้วจะออกมาใน3แนวทางนี้หรือไม่เดี๋ยวคงต้องติดตามกันระหว่างนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวจากว่าที่สสหลายท่านนะครับออกมาทวิตข้อความผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
Twitter นะครับอีกหนึ่งคนก็คือคุณจตุรนต์ฉายแสงนะฮะอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นแกนนำของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ออกมาทวิตข้อความดูเหมือนว่าข้อความของคุณจตุรนต์เนี่ยจะเหมือนเป็นการดึงสติ เขาเขียนเอาไว้แบบนี้ครับไอ้เรื่องที่ละหองระแหงกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ แต่เพื่อนกับเพื่อนๆกำลังร่วมทำงานใหญ่กันอยู่นั่นก็คือการตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยตามที่ประชาชนมอบหมายมาให้
ค่ะ
ถ้าตั้งไม่สำเร็จมันก็จะเป็นประโยชน์กับการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
ค่ะ
เพื่อนทำให้ไม่เพื่อนทำให้
อืม
ทีมข่าวครับก็เลยติดต่อไปแต่ว่าตอนนี้นะฮะตัวของอาจารย์จตุรนต์เนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่ที่จีนเห็นบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะพร้อมให้สัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ อื มๆๆ ค่ะ
นี่
นี่ก็คือว่าทางคุณจตุรนต์บอกอย่างนี้ได้ไหมก็ถ้ามันถึงขีดจำกัดก็ขยายความอดทนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้หาทางออกร่วมกันนะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้